สวัสดีค่ะ วันนี้มาต่อยาวๆของเซียนฝั่งธนค่ะเซียนฝั่งธนก็เข้ามาแล้วรัฐบาลไทย หลังจาก ลาวเมื่อกี้นี่หกโอ้ยมืออื่นมามาเลยดิมาเลยดิ เดี๋ยวเจ๊แดงสิทำคลิปลงให้เดี๋ยวเอารัฐบาลไทยไปก่อน อืมเนาะ อืมมื้อนี้ก็ปากชื่นยังมาแรงเอา ยังมาแรงอย่าว่ากันเถอะท่านผู้ชมเนาะอย่าว่ากัน ก็ติดตามแม่แดงได้ทาง เฟซบุ๊ก แม่แดงคนเดิมเนาะ แม่แม่แดงผ่องแผ้วไอ้นั่นสี โปรไฟล์สีขาวอยู่กับน้องแป้งเนาะประมาณนั้นล่ะ เออโปรไฟล์อยู่กับน้องแป้งเด้อค่ะเด้อ เสื้อสีขาวอยู่กับน้องแป้งจังแมนแม่แดงผ่องแผ้วเนาะค่ะเนาะเบิ่งหน้าตาเจ๊แดงไว้ก็สิอยู่นั่นล่ะ นะคะ แล้วก็ รัฐบาลไทยเซียนฝั่งธนพูดถึงลาวเมื่อวันศุกร์เนาะ หลุดเก้า ตัวเดียวเข้า แล้วก็จับคู่ให้หกเก้าเข้าบน เฉยโอ้ แม่ เจ๊แดงเจ็บใจได้เงินเลขมาหาแปดกับท่านผู้ชมโอ้ยนั่นถึงมืออื่นเนาะ นั่นถึงมืออื่นสิได้มีโอกาสรวย ถูกเจ๊แดงถูกมาสองงวดเลยเด้ ถูกมาสองงวดแล้วนะมันเสี้ยนหนึ่งน่ะนะ งวดก่อนหนึ่งหาตรงๆบ่ได้กลับงวดว่าหันห้าแปดแต่ว่าก็กลับไว้อยู่แต่ว่าเสียใจเขาบ่ขายห้าแปดเป็นห้าให้โอ้ยซื้อไว้กันมันถูกได้ประมาณสามหมื่นเออเนาะ หวยลาวเขาก็บ่เล่นหลายอยู่แล้วเนาะ นั่นคันได้ก็ประมาณสามหมื่นบาทเจ้าใดก็บ่ขายให้เจ้าใดก็บ่ขาย เจ็บใจยามสิได้เงินบ่ขายให้เฮาเลขปิดเลขปิดเพิ่นว่าเลขกันเพิ่นว่าโอ้ยออกมาแล้ว ศูนย์โมโหด่าสะด่าไส้ บ่หลายใหญ่ห่างฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตาม ทุกมื้อนี้บ่เว้าหลายบ่ได้ค่ะโชว์ตั้งแต่ตัวเลขหลาตั้งแต่ต้นจนจบน่ะผิดกฎเขาอีกโดนลบช่องลงคลิปบ่ได้อีกเนาะเพราะฉะนั้นต้องให้เห็นหน้าคนเยอะๆหลายๆตัวเลขลงหน่อยๆเห็นบ่เขาเจ้าโซ่เลขแป๊บๆไปช่องอื่นน่ะนะ แต่ว่ามีเจ๊แดงโซ่เลขหลายนะ เขาช่องอื่นเขาเจ้าโซ่นิดเดียวเด้ บ่ได้โซ่หลายคือเจ๊แดงเจ๊แดงโซ่เป็น เว้านี่แค่สามนาทียังมากสี่นาทียังมากโซ่ตัวเลขนี่ห้าหกนาทีเนาะ เออช่องอื่นๆเขาเจ้าโซ่หลายคือเจ๊แดงบ่ เนาะเขาเจ้าโซ่แป๊บเดียวเนาะ ช่องใดก็สร้างโซ่นาทีแค่แค่นาทีเดียว อย่างหลายเนาะ เจ๊แดงโซ่ตั้งหาหกนาทีก็เป็นความเสี่ยงอยู่เด้ค่ะเสี่ยงโลดเฮ็ดคือเจ๊แดงโลดเออสิบ่ลงให้เบิ่งเบิ่ง หรือว่าว่าคือเจ๊แดงเว้าหลายบ่ลงตัวเลขให้ค่ะไปเบิ่งช่องอื่นเด้อเขาเจ้าลงเลข อืมเขาเจ้าโดนปิดหลายแล้วเด้ค่ะโดนทำโทษบ่ได้ลงคลิปแล้วก็ปิดหลายแล้วเด้ มาเจอช่องเจ๊แดงหายไปสินอนพักผ่อนยาวเลยโอ๊ย สบายแล้วพักผ่อนแล้วเจ๊แดง ไปเล่นทาง Facebook ดีกว่า <laughs> เนาะ เล่นทาง YouTube มีกฎเนาะบ่ได้เมื่อย Facebook บ่ได้ตัดต่อเนาะเว้าหนึ่งนาทีสามนาทีก็ได้ลง เว้านาทีเดียวก็ได้ลงเว้าบ่ถึงนาทีก็ลงโลดเขาบ่มีข้อจำกัดเนาะ เมื่อยแล้วถึงรางวัลที่หนึ่งก็สิเมื่อยแล้ว ปิดกั้นเจ๊แดงโลด <laughs> ปิดแล้วก็สิบ่ลงให้เบิ่ง เนาะ อ่ะเว้าไปซั่นละพอมันได้ถึงเวลาไปเบิ่งตัวเลขก็แล้วกันค่ะ มาแล้วเด่นห้ากับสี่ค่ะ เซียนฝั่งธน ห้ากับสี่ตัวเด่น รัฐบาลไทยนะเบิ่งรัฐบาลไทยสิเขาตัวลูดตัววิ่งเขาคือเก่าค่ะ ขอบอกเลยเขาคือเก่า ถ้าจับคู่ไม่ถูกนะ ตัวรูดตัววิ่งเขาคือเก่าเล่าเพิ่นกับมาเลยเห็นบ่ เจ๊แดงเซิร์ฟเซิร์ฟให้ เซิร์ฟเซิร์ฟให้ เดี๋ยวกันจุดท้าย เซิร์ฟเซิร์ฟให้รูดตัวใดขอบอกว่าตัวรูดเนาะแต่ว่ารูดโลดแน่นอน ว่าสิบอกอยู่บ่ล่ะ เซียนในนี่แฮงหลายเอาไปตามกันได้ไหมดิ เซียนใดมาเบิ่งเอาข้อมูลไปตามกันเด่นที่ห้ากับสี่นะคะเด่นที่สุดก็คือห้า อ่ะ ก็จะให้ให้ตัวเลขก่อน ค่อยพูดถึง บ่หลายเมื่อยขอพักผ่อนกันนะคะ เขียนแล้วสิอธิบายให้ฟังดอก มีวงเล็บนำด้วยค่ะ มีวงเล็บแล้วก็มีสามตัวด้วยนะ มีสามตัวด้วย มีข้างล่างด้วยค่ะมีข้างล่างด้วย เดี๋ยววงให้ก่อน โอ้ย ห้าเก้าเหรอ มีสามตัวค่ะ สามตัวที่เพิ่น แล้วก็มี เลขสามตัวด้วยนะ มี แปด ห้าเจ็ด เจ๊แดงว่าสิบ่สี่ สี่สี่เก้า รอข้างล่างเด้อค่ะ มีข้างล่างนะคะ มีวิ่งข้างล่างนะคะ มีวิ่งข้างล่างนะคะ ข้างล่างนะ วงนี่คือตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะบัดนี้ เว้าอะไรก็เมื่อยได้อละเนาะ <laughs> เฮ้ย เว้าอะไรก็เมื่อย เศร้าเว้าก็เงียบซั่นแหล้ว เนี่ยให้เบิ่งตัวจริง แคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอค่ะ จะมี เบอร์ธนาคารเพิ่นนำเลยค่ะ ถูกก็มีน้ำใจให้เพิ่น เออ มีอยู่ตัวละเนาะ สองสี่เจ็ดศูนย์เก้าหกแปดหนึ่งเจ็ดเก้า นะ ถือก็ได้อยู่ดีในกลุ่มเขาเจ้าก็มีน้ำใจให้อยู่เนาะ ของเราก็มีน้ำใจค่าปลายปากกาจะได้มีกำลัง ถ้าถูกเจ๊แดงก็ได้ให้เพิ่นคือกันเด้ ถูกได้ให้เพิ่นคือกันได้ถูกหลายให้หลาย ถ้าถูกหน่อยก็ได้ให้หน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือรัฐบาลไทยนะคะ วันที่หนึ่งเดือนสิบนะ เบิ่งข้างบนด้วย ไม่ใช่ลาวเด้อ ไม่ใช่ลาวเด้อ เด่นห้ารองสี่ห้าสามห้าเจ็ดห้าเก้าสี่สามสี่เจ็ดสี่เก้า เจ๊แดงกันนึกถึงตะเล่าเห็นลายมือเพิ่นแปดห้าเจ็ดแปดห้าเก้าแปดสี่เก้า นะสามตัวนะคะเน้นที่สุดคือห้าเจ็ด นะคะแล้วก็ สี่เก้า แล้วก็ห้าเก้า ห้าเจ็ดห้าเก้าสี่เก้าห้าเก้านี่น่าสนเนี่ยค่ะ น่าสนนะ นะน่าสนนะ เอ้ยนะ ข้างล่างนี่เด่นหกล่องสามค่ะ หนึ่งหกสองหกโอ้โห เด่นหกเอ้ายัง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  สามสองกับสามแปดเฮ้ยเด่นสามมันหายไปใส่คือบ่มีเจ๊แดงว่าคือมีตัวหก โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวผู้ใดออกไปก่อนสิบ่ขาดตัวนี้ สามสอง สามแปด ผู้ใดออกไปก่อนบ่รู้เรื่องตัวนี้ ถืออยู่ไสน้อมันสิว่าเถียงเจ๊แดงเจ๊แดงมันสิเถียง คืนน่ะ ตาเจ้าบ่มีบ่สิว่าเด้ เนาะ นี่ค่ะ เด่นหกรองสาม เจ๊แดงว่าสามคือบ่มีมีแต่หกแต่หนึ่งหกสองหกหกสามหกเจ็ดแล้วก็ สามสอง แม่นสามสองอยู่แม่นแม่นค่ะท่านผู้ชมแม่นแม่นอยู่สามสองสามแปดนั่นเนาะ เอ้ยเนาะ มันก็ นะคะ นี่ค่ะสามสองสามแปดเทียเจ๊แดงแคปหน้าจอตัวนี้ก็ได้เทียเจ๊แดงลืม นะคะ ขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆเป็นน้ำกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็สั่งซื้อครีมบำรุงสายตาแล้วก็แคลเซียมแคแม็ก <coughs> มาได้ค่ะ อุดหนุนเจ๊แดง เนาะ นี่สินค้าของเรานะคะ มีครีมกลางคืนครีมกลางวัน night day โอ้ย night cream day cream บำรุงสายตาด้วยสิบสอง oil plus บำรุงกระดูกด้วยแคลเซียมแคแม็กแก้ปวดกระดูกปวดเกาลดบวมของเกานะคะเนาะ เสริมสร้างกระดูก แล้วก็บำรุงร่างกาย เนี่ยเน้นสายตาที่ฝ้าฟางก็จะหายนะคะเนาะ เป็นสินค้าที่ดี ที่เจ๊แดงได้นำมาเสนอนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจ๊แดงจนจบค่ะขอให้ถูกเลขถูกหวยด้วยรวยเป็นน้ำกันผู้ใดเบิ่งจบค่ะสวัสดีค่ะ